ใครเคยกินข้าวในกระบอกไม้ไผ่บ้างครับผม เคยกินกด1ไม่เคยกินกด2พี่เขาเอาข้าวสารใส่ในใบอะไรสักอย่างนะครับผมที่กินได้นะ แล้วเขาก็สอนวิธีพับด้วยครับผมพับลงไป1เซนแล้วก็ม้วนไปอีกหนึ่งรอบนะครับผมปิดท้ายปิดหัวนะ แล้วก็เจาะรูนะครับผมเพื่อให้น้ำมันเข้านะข้าวจะได้สุกเจาะรูหัวท้ายเสร็จแล้วก็รวบประกบให้ชิดกันแบบนี้ แล้วใส่ในกระบอกไม้ไผ่นะครับผมเอาไม้ยัดลงไปให้สุดแล้วก็เติมน้ำให้เต็มวิธีนี้พี่เขาบอกว่าเป็นวิธีหุงข้าวแบบโบราณ เติมให้เต็มเต็มๆแบบนี้เลยจากนั้นก็เอาไปเผาไฟนะครับผมเหมือนข้าวหลามเลย วางอย่างนี้นะสองกระบอก ระหว่างรอข้าวสุกนั้นพี่นนท์เก็บบรรยากาศมาฝากครับผมดูบรรยากาศดิทุกคนโอ้โหฝนตกปล่อยๆบรรยากาศวิถีชีวิตโอ้โหริมเขานะ โคตรสวยทุกคนน้ำในกระบอกไม้ไผ่ก็เริ่มเดือดนิดนึงนะครับมีปลาด้วยข้างหลัง ดอกไม้สวยๆดูบรรยากาศทุกคนโอ้โหโคตรหิวใจบรรยากาศต้อนรับพี่นนท์ดีมากวันนี้ที่จะเปิดประสบการณ์กินข้าวในกระบอกไม้ไผ่ครั้งแรกข้าวเริ่มสุกพี่เขาก็จะคว่ำแบบนี้นะครับผมเพื่อให้รีดน้ำออกมากับข้าวอย่างอื่นก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมใส่ในกระบอกไม้ไผ่ครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะครับกำลังร้อนๆเลยทุกคนดูดิ โอ้โหหิวแล้วดูข้าวทุกคนออกมาแล้วครับผม เฮ้ย มันสุกอยู่นะทุกคนโอ้โหโคตรหอมหน้าตาดูน่ากินมากนะครับผมดูเป็นวิถีชีวิตสุดๆโคตรชอบนะแบบนี้โดยรวมพี่นนท์อยากจะบอกว่าอร่อย